สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทาง ฮานอยสูตรมัดรวม3นอยนะคะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะช่วงนี้3นอยกำลังมาแรงนะคะพี่น้อง แล้วก็เข้าจริงๆด้วยนะคะ เราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยจ้า วิ่งศูนย์มานะคะพี่น้องวิ่งศูนย์75 75ตัวเลขที่แอดมินชอบด้วยนะคะดูปากกาติ๊กนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งติ๊กนะคะพี่น้องจ๋า ดูสีปากกาจะไม่เหมือนกันนะคะเพิ่งติ๊กกับติ๊กนานแล้วตัวนี้มันจะแห้งอันนี้หมึกยังไม่แห้งเลยนะคะไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะ เข้ามานะคะพี่น้องตรงๆด้วยนะคะพี่น้องจ๋า21ดูสิพี่น้อง21 21ก็มานะคะพี่น้อง21ตรงๆนะคะพี่น้อง09ตัวนี้ก็มีนะคะ09ดูพี่น้องถ้าเอาไปจับคู่เอง ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้จับนะคะเพราะว่าแอดมินก็บอกว่า ให้ไปวิ่งเอานะคะพี่น้องจ๋า28ไม่มานะคะพี่น้องวิ่ง2มานะคะแต่28แอดมินรูดไม่ถึงนะพี่น้องจ๋าเสียดายจังเลยก็บอกว่าชอบ9ดูซิมา8เฉยเลย สรุปเข้ามา1คู่นะคะวิ่งมา0 0มา2มานะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมา2คู่นะคะเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่8นะคะพี่น้องจ๋า วันที่8เดือน4ปี64นะคะ8เมษายนนะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะพี่น้องจ๋ามัดรวม3นอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็น5กับ2นะคะ เด่น วิ่งนะคะพี่น้องจ๋า เรามารูด5กันนะคะ50 51 52 53 56 55 นะคะ หรือว่าจะไปรูด59ก็ได้นะคะพี่น้อง ไม่แน่อาจจะเข้าก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า 20 21 23 24 28 29 นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ 55 แล้วก็ 28 นะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเรามาตีตารางกำลังวันนะคะ วิ่งเดียวนะคะพี่น้อง สายวิ่งนะคะจะเป็น 6 9 8 7 นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า